จะได้นะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับวันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะครับถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าจะเป็นคลิปรักษาหมอนรองกระดูกทับเส้นหลังเลยนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ เราจะมาพูดกันก่อนนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มันหายนะฮะวิธีนี้หาย 100% นะครับแต่ก่อนจะอื่นนะต้องรู้ก่อนนะว่าอาการเป็นยังไงนะครับเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นดูนะครับอาการก็คือเป็นที่หลังครับมันจะมีอาการปวดหลังนะครับ ปวดที่หลังนิดๆนะอาจจะปวดไม่มากอาจจะเหมือนกับปวดหลังเคล็ดขัดยอกนิดๆนะครับจากนั้นมันจะลงไปในเบ้าก้นหรือก้นย้อยหรือตรงไอ้เขาเรียกก้นกกครับมันจะปวดบริเวณนั้นนะครับ แล้วมันก็พุ่งลงไปที่ขาครับ ลงไปที่ฝ่าเท้าเลยครับคราวนี้ชาที่ฝ่าเท้าจะมีอาการปวดมากๆเลยนะครับข้างใดข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอาการที่แบบ ทำงานไม่สะดวกครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆนะครับไอ้หมอนรองกระดูกที่ไปทับเส้นประสาทเนี่ยคือว่ามันจะมีหมอนรองกระดูกอยู่ตรงกลางกระดูกนะครับพอเราทำท่าอะไรที่มันขยับเขยื้อนเนี่ยมันจะปิ้นออกไปครับไอ้หมอนตัวนี้ไปทับเส้นประสาทเส้นเลือดนะครับถ้าเลือดไม่เลี้ยงขาเนี่ยขาจะลีบไปข้างนึงนะครับจะกลายเป็นคนพิการครับผมเคยเป็นมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นได้ก็หายได้นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับว่าอาการพวกนี้มันเกิดได้ยังไงนะครับ มันเกิดได้จากที่เราทำอะไรซ้ำซากนะครับเช่นเรานั่งหลังค่อมซ้ำซากครับนั่งหลังค่อมเนี่ย นั่งแล้วก็หลังค่อมนะครับทำงานเกี่ยวกับพวกบัญชีหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่านั่งเล่นเกมหรือว่านั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งขายของหรือว่านั่งในโรงงานนะครับรวมไปถึงที่ขับรถด้วยครับพวกขับรถไกลๆพวกแท็กซี่พวกรถ สองแถวรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับถ้านั่งนานนานแค่ไหนวันละประมาณ2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงครับติดต่อกันเป็นระยะเวลาประมาณ 5-7 ปีเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้นะครับถ้าใครมีอาการอย่างที่ผมพูดเนี่ย ก็ดูครับว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่านะครับคราวนี้อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ครับเช่นอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาเช่นแบดมินตันบาสเกตบอลหรือว่าอะไรที่มันเกิดการกระแทกครับกระแทกปักปักปักเงี้ยนะครับทำให้หลังเราเนี่ยกระแทกไปปุ๊บหมอนรองกระดูกปิ้นได้นะครับบางทีนักฟุตบอลก็เป็นนะฮะนักฟุตบอลเหลียวหลังเนี่ยปึ๊ดเป็นเลยนะครับ เป็นได้นะฟุตบอลนะครับกีฬาหลายชนิดเป็นแล้วก็ฟิตเนสล่าสุดนะครับน้องที่เล่นฟิตเนสอายุ 22 ปีนะครับเขาเล่นฟิตเนสแล้วยกยังไงไม่รู้ครับผิดท่าครับดังแกลบนะฮะดังแกลบปุ๊บนอนเลยครับนอนกับพื้นเลย แล้วก็ไปโรงพยาบาลครับแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็มีอาการที่ผมบอกเนี่ยทรมานมากๆเลยนะครับก็เอาท่านี้ไปทำนะก็ดีขึ้นนะครับอ่ะคราวนี้เรารู้แล้วเนาะว่าอาการเป็นยังไงทำอะไรมันถึงเกิดขึ้นได้นะครับซวยที่สุดนะครับที่ผมเคยเห็นก็คือไอกับจามนะครับ มีอายุหน่อยนะบางคนก็ไม่มีอายุเหมือนกันนะแต่มีอายุเนี่ยผมเห็นหลายรายแล้วไอกับจามครับนิดเดียวครับ <laughs> อย่างเงี้ยเป็นเลยครับแล้วก็จามก็เป็นนะฮะก็ถือว่าโชคร้ายจริงๆนะครับเนาะคราวนี้เป็นได้ก็หายได้ครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำให้ท่านผู้ชมนะครับว่ามันทำยังไงมันถึงจะหายนะครับสำหรับท่านที่ <coughs> สนใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำตามที่ผมสอนนะฮะดูนะครับ วิธีทำนะครับ หลายท่านบอกว่าให้ผมเข้าไปในใกล้ๆกล้องหน่อยนะฮะผมก็นี่ครับเอามือชิดติดกันอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะฮะมือชิดติดกัน แล้วก็เอามาไว้ที่ง่ามขานะครับง่ามขาตรงนี้นะฮะ จากนั้นพอไว้ที่ง่ามขาเสร็จแล้วเนี่ยอ้าขาออกนะครับ แล้วก็ก้มไปครับ ก้มไปเนี่ยแล้วก็เอาแขนให้ตรงครับเอาแขนเข้าไปให้ได้นะครับ พอแขนตรงแล้วก็โยกครับ แรกๆอาจจะโยกไม่ต้องแรงก็ได้ครับโยกเบาๆอย่างผมเนี่ยครับ โยกเงี้ยนะครับ เวลาโยกอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ให้ทำเช้า 30 ครั้งนะครับ พอตกกลางวันก็ทำอีก 30 ครับพอตกตอนเย็นก็ทำอีก 30 ครับเนี่ย3เวลานะครับ30 ครั้ง แรกๆเนี่ยท่านผู้ชมจะเอาแขนเข้ามาไม่ได้นะครับ เนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ สองข้างเห็นไหม ก้มไปเงี้ยครับ เวลาก้มเนี่ยหลังแอนหน่อยนะครับแอนแบบว่าเป็นเนินหลุมลงไปลูกระนาดไม่ใช่หลังเต่านะไม่ใช่แอนหลังเต่าแอนแบบเนินลูกระนาดนะครับ เนี่ยครับก็ทำไป แรกๆเนี่ยแขนจะเอาเข้ามาไม่ได้ครับหลายๆท่านบอกได้เลยครับว่าทำไม่ได้ครับเอาแขนเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าแขนมันจะงอครับเขาไม่เคยทำเนี่ยพอก้มไปปุ๊บแขนมันงอครับก้มไปเงี้ยไม่ได้เลย พอไม่ได้เกิดอะไรขึ้นจะมี อาการเจ็บฮะเช่นเจ็บในกระดูกก้นกกเจ็บตรงหลังเจ็บตรงก้นย้อยเจ็บตรงเข่า แล้วแต่คนนะบางทีก็เจ็บข้อศอก แล้วแต่คนจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรครับ พอเราทำไม่ได้เนี่ยให้เราฝึกอย่างที่ผมบอกครับก็คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นหรือก่อนนอนก็ได้ครับให้ท่านฝึกอย่างเงี้ย30 ครั้งนะฮะ เช้า30กลางวัน30ก่อนนอน30เวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับก็ทำไปเรื่อยๆแรกๆมันอาจจะงอแล้วก็โฟกัสแขนไปเรื่อยๆนะเพ่งไปที่แขนให้มันตรงให้ได้ วันใดที่ท่านผู้ชมทำตรงได้เนี่ยให้ทำแรงๆนะฮะพอตรงได้ปุ๊บเนี่ยในเดือนที่2ที่3อ่ะให้ท่านผู้ชมทำแรงๆนะครับ แขนตรงๆแล้วก็ทำแรงๆนะฮะให้มันผลักออกไปข้างหลัง ในเดือนที่2ที่3เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนแล้วถ้ามันเคลื่อนมันจะดังกรึบอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็จะเข้าไปในสมองเราเลย เราจะได้ยินถ้ามันดังเมื่อไหร่อาการที่เป็นทั้งหมดมันจะทุเลาลงนะเช่นปวดในก้นย้อยเนี่ยมันจะเบาเลยแล้วมันก็จะหายนะครับอาการฝ่าเท้าชาก็จะหายในวันรุ่งขึ้นนะครับ แรกๆอาจจะมีการร้อนเผาลงไปที่มันร้อนเผาเพราะว่า ไอ้หมอนรองกระดูกที่ไปทับเส้นเลือดนะมันหลุดออกมาครับทำให้เส้นเลือดโป่งแล้วมันเลือดมันจะพุ่งฮะอันนี้มันจะร้อนเผาไม่ต้องไปตกใจนะครับ อ่ะ <coughs> คราวนี้เรารู้วิธีทำแล้วนะครับเรารู้วิธีทำกันแล้วเนาะว่าทำยังไงนะฮะ ทุกคนโอเคเนาะคือเข้าใจแล้วเนาะ <coughs> เอาแขนเอามือไว้ตรงนี้นะครับนิ้วชิดติดกันนะฮะนิ้วชิดติดกันนะครับแล้วก็เอาไว้ที่ง่ามขานะครับ นะฮะแล้วก็อ้าขาออกนะครับแล้วก็ก้มไปแขนต้องตรงนะครับถ้ากลัวมือหลุดก็เอานิ้วกำกางเกงไว้แน่นๆครับแล้วใช้อุ้งมือดันเอานะครับ วันนี้อากาศเริ่มจะมืดแล้วโอเคแล้วก็เอาอุ้งมือดันเอานะครับอย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับห้ามกั้นลมหายใจโดยเด็ดขาดนะครับค่อยๆทำไปนะค่อยๆทำไปแล้วท่านผู้ชมจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นดีขึ้นถ้าใครทำแล้วรู้สึกมีอาการเจ็บเจ็บมากๆเลยเจ็บจนทำไม่ต่อไปไม่ได้เนี่ยก็พักก่อนก็ได้ครับพักให้มันแบบว่ารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาก่อนเนาะคือมันมาถูกทางแหละแต่มันจะต้องผ่านจุดเจ็บให้ได้นะครับถ้าเราผ่านจุดเจ็บไปได้เนี่ยมันก็จะถึงจุดรักษาแล้วล่ะเข้าถึงจุดรักษาแล้วถ้าแขนเราตรงเมื่อไหร่ คือมันรักษาเราได้เราก้มลงไปแล้วแขนตรงเนี่ย รับรองว่าหายแน่นอนนะครับ อาการที่ผมบอกทั้งหมดอะมีอาการปวดที่ในเบ้าก้นพุ่งลงขาชาฝ่าเท้ามันจะหายนะครับ แล้วเราก็จะกลับมามีชีวิตใหม่นะครับทำงานได้ปกติเล่นกีฬาอะไรได้หมดนะครับ คราวนี้มันจะมีท่านอนทำด้วยนะครับ ก็คือเวลาเรานอนทำ <coughs> เนี่ยบางท่านลุกขึ้นมาทำไม่ได้นะ มันก็หมดกำลังใจที่จะอยู่นะ ที่จะอยู่แบบว่าใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยมันรันทดมากคนที่เป็นนะมันรักษาหลายที่ก็ไม่หายนะครับ ไปฝังเข็มก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่หายนะครับ ไปหาหมอฉีดยาก็ดีขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่หายครับ แล้วก็ไปฉีดอยู่นั่นแหละครับ แล้วก็ค่ารักษาก็แพงนะครับ แล้วก็กินยาแก้ปวดกินแรกๆ 2-3 เดือนแรกอาจจะดีครับ อาจจะทุเลาต่อไปมันดื้อยาก็ยังไม่หายอีกนะครับ ตอกดึงพวกนี้ไปตอกไปดึงแรกๆดี พอต่อไปก็ไม่หายก็ยังเป็นอยู่คราวนี้ก็ไม่อยากจะไปแล้วมันไกลค่าใช้จ่ายมันเยอะนะครับ แล้ว <coughs> วิธีของผมมันไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับ แล้วมันก็หายกันเยอะสำหรับท่านที่ทำเนี่ยนะครับ ตั้งใจไว้นะครับว่าเราต้องทำได้เราต้องทำได้นะครับ มีคนหายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เอาท่าผมไปทำนะครับ แล้วก็คนเหล่านั้นนะครับ ก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ เพราะว่าเพื่อจะเป็นแรงใจให้ท่านผู้ชมนะฮะลองเข้าไปดูคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ จะมีหลายท่านเลยที่เอาไปทำแล้วดีขึ้นนะครับ อาการดีขึ้นบางคนก็หายขาดไปเลยนะครับ คนพวกนี้ก็ต้องเป็นบุญนะขอให้ทุกคนมาลงคอมเมนต์หน่อยนะครับ เพื่อจะได้เป็นบุญเนาะเพื่อรักษาคนผู้ป่วยต่อไป ผู้ป่วยต่อไปที่เข้ามาเห็นคลิปของผมเนี่ย จะได้แบบมีคอมเมนต์ด้านล่างเยอะ มีคนหายเยอะ มีคนดีเยอะจริงๆ ไม่ใช่หน้าม้าคือเขาทำแล้วเขาหายเขาดีจริงๆ เราก็จะได้มีกำลังใจเนาะที่จะได้ทำต่อไป ที่จะได้รู้สึกว่า ชีวิตมันยังต่อไปได้ถึงมันจะไปรักษามาทั่วทุกอย่างแล้วแต่นี่คือ อาจจะเป็น แสงสว่างเนาะสำหรับหลายๆท่านที่เห็นแล้วแบบอ่ะเรามีกำลังใจเว้ยเราจะสู้กับมันต่อไปเว้ยเราน่าจะหายได้คนอื่นก็หายได้ คนแก่นะครับ อายุ 60-70 เนี่ยทำหายนะครับ โทรศัพท์มาหาผมดีใจมากๆนะครับ มีคุณป้าอยู่คนหนึ่งอายุ 70 กว่าทำอาทิตย์เดียวหายครับ เป็นมาทั้งหมด 10 กว่าปีฮะ10 กว่าปีนะครับทำอาทิตย์เดียวนะครับ หายแต่อาการของป้าแกเป็นแต่ไม่รุนแรงไงคือเดินได้นะครับ แกเป็นก็จริงแกก็ปวดในหลังเคล็ดขัดยอกแล้วก็ลงในก้นย้อยนะครับ ลงในเบ้าก้นแล้วก็ไปที่ขาแต่ฝ่าเท้าป้าแกยังไม่ถึงกับชานะครับ แต่แกก็มีอาการปวดนะเดินไปไกลๆก็นั่งละเดินไปสักประมาณไม่ถึงเสาไฟฟ้าก็นั่งละแล้วแกก็ทำท่าผมเนี่ยอาทิตย์กว่าหายเลยครับ หายขาดเลยครับเขาก็ดีใจก็โทรมาเนี่ยฮะขนาดคนอายุ 70 กว่ายังหายได้ แล้วทำไมเราจะหายไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแรงใจให้กันนะคลิปวิดีโอเนี่ยลงบ่อยๆลงทุกอาทิตย์เพื่ออะไรเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ค้นหาได้ง่ายเนาะหาแล้วก็เจอแล้วก็เอาไปทำใครที่ไม่เป็นก็สามารถส่งต่อให้กับคนที่เป็นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องเขาเป็นเขาทรมานนะไปหาหมอโอ้โหค่าใช้จ่าย มากมายเลยเนาะเราก็เนี่ยวิธีรักษาศาสตร์โบราณอย่างเงี้ยมันน่าจะคงไว้นะครับ เราก็เอามาเผยแพร่ท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมจะได้ ใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับนะคนที่เป็นนะอ่ะเดี๋ยวยังไงนะครับผมจะมาอธิบายถึง ท่านอนทำแต่วันนี้พระอาทิตย์จะตกดินแล้วมันมืดแล้วผมไม่มีเวลาแล้วน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนท่านอนทำนะใครที่ลุกขึ้นไม่ได้นะครับติดตามช่องนี้นะนอนทำหายนะครับเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับวันพรุ่งนี้ รถพยาบาล เห็นไหมรถพยาบาล เราป่วยเราอะไรเราต้องไปโรงพยาบาลนะฮะค่าใช้จ่ายเสียเวลาเยอะแยะแต่อันนี้ไม่ต้องไปนะครับก็รักษาที่บ้านได้เลยทำตามที่ผมสอนโอเคครับยังไงก็ท่านผู้ชมนะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาผมก็ได้มีกำลังใจทำต่อไปด้วยนะครับวันนี้ต้องไปก่อนนะครับพรุ่งนี้นะครับผมจะมาสอนท่านอนทำนะทำยังไงนะคนที่ลุกขึ้นไม่ได้นะผมจะมาสอนให้นะครับรับรองท่านลุกขึ้นมาแล้วก็ทำท่าหลักผมได้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ท่านก็จะมีพลังในการทำงานต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม